อันนี้ดาวสุดท้ายนะ
โอเคครับ
แต่มันข้างๆฮอตโซนเลยนะ
น่าจะเดือดอะ
เดือดเอาแบบเดือดไปเลย มีคนลงมาปะ
อยู่ฝั่งนู้นอยู่ฝั่งนู้น
เหมือนเสียงใครเลยอะ
ได้ยินเสียงเท้า
ไม่ใช่แล้วข้างบนข้างบนข้างบนคน นี่ไงเห็นไหมบอกแล้ว SPLITFIRE NO.1 ข้างนอกข้างนอกข้างนอกกำลังปีนเข้ามา กำลังปีนเข้ามามาแล้ว ปิดประตูแล้วอยู่ข้างนอกประตู2ตัว โอ้โหพูดกันตกใจหมดเอ้ย โอเค คือข้างบนไปตัวหนึ่ง ข้างล่างข้างล่างตรงนี้ตัวหนึ่งก่อฟ้าก่อฟ้าก่อแตก โอเค
อ้อมหลัง
กำลังช่วยอยู่
แต่ครับ
ขอกระสุนเขียวโอเค thank you บอกแล้ว SPLITFIRE NO.1
แม่งโผล่มาตรงนี้หมดเลย
สวยงามมากครับคุณผู้ชมเมื่อกี้
นี่หมดแล้ววะ
หน้าอะไรไกลๆวะ ตาฝาดปะตาฝาดมั้ง
หลอนเลยทีเดียวคุณ
รอแล้วพี่รอแล้ว 2-3 ตาที่ผ่านมาโดนไปมึนเลย
มันมีคนชุบมีคนชุบ
ต้องแชมป์แล้วมั้งตาเนี้ย
ใช่มาสวยขนาดนี้แล้วอะ
ใช่เมื่อกี้สวยมากเลย
ไม่ได้ฆ่าใครเลยครับสวยมาก ศูนย์คิว
เอาโดนระเบิดก่อนก็ได้พี่
เอานะเอานะ
มันยิงแล้ว
มีคน2คน
ม่วงแตกเกาะม่วงแตกจำแพด
เกาะแตกเกาะแตกเกาะแตก ออกเทนปล่อย jump pad ออกเทนโดดไปแล้ว
มันโดดหนีไปหมดเลย
โดดหนีไปแล้ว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  มันขึ้นมาแล้วมันกระโดดขึ้นมาแล้ว
ไม่เสี่ยงดีกว่ามีโอกาสตาย
มันไปกันหมดแล้วมันวงแตกแล้ว
มันแยกกัน อุ้ยตรงนู้นมีตรงนู้นมีตัวหนึ่ง
เอ้ยเดี๋ยวให้มันยิงมันก่อนก็ได้
ได้ยินเสียงยิงจากไกลๆ
I've got eyes on one of them over there.
เห็นไกลๆอยู่ตรงนั้น จะไปแล้วบอกนะจะไปแล้วบอกนะ
We have an enemy.
มันตรงมันตีกันอยู่2ตีตรงเนี้ยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเข้าไป
Careful, they could be watching.
ดูบ้านเราก่อนว่ามันมีใครซ้อนหลังหรือเปล่า แต่รู้ว่าตรงเนี้ยมันมีตีกันอยู่ และเราส่งเข้าไปใกล้ไม่ได้เพราะว่าระยะมันไม่ได้แล้วอะ ตรงนั้นมีคนล้มแล้วน่ะ
ข้างหน้าข้างหน้าก็บวกกันเมามันเลย
บอกกันมาเดี๋ยวพี่เข้าไปใกล้กว่านี้ดีกว่ามันระยะไม่ถึง มีระเบิดแล้วมีระเบิดแล้ว พี่ส่งตัวไปพี่ส่งตัวไปส่งตัวไป
ดับแล้วดับ
An eye in the sky.
มันกำลังตีกันอยู่
Making them My drone. I'm good to go.
ข้างหลัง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 พี่มีตัวหนึ่ง ข้างหลังพี่มีตัวหนึ่งข้างหลังพี่มีตัวหนึ่ง ตรงไหนตรงไหนตรงไหนยังไง ก็แตกก็แตกตาย ข้างบนข้างบนข้างบนจากข้างบนจากข้างบน โอเคโอเคไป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  เหลือสองเหลือสองเหลือสองละ
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
เข้าเลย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  เอ้ย สุดยอดสุดยอดสุดมากสุดมากสุดมาก เฮ้ยแชมป์นาทีเว้ย
Looky here, Apex Champions. Good on ya.
เฮ้ยปิดสวยว่ะ ได้9สควอต
สี่คิว
ที่ 1โอเคโอเค น่านล้มไปหนึ่งมีปืนแล้วมันดีอย่างนี้นี่เองเฮ้ยของใครเนี่ย2ล้ม2เฮ้ยไม่มีกระสุนแล้วว่ะ จัดไปหมุนหนึ่งรอบแล้วตีด้วยไม้กองโอ้ยไม่ตีด้วยไม้กองไม่ได้ไม่น่าเหลือเลยกูโอ้ยเจ็บเลยโถ่เอ้ย